สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกับช่องรถยนต์มือสองภาคใต้อีกแล้วครับ คันนี้นะครับ เป็นรถ Ford Ranger รถปี 02 เครื่องดีเซล กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power เครื่องดี ไม่ไอไม่ดัน วิ่งทางไกลสบาย ช่วงล่างดีครับ เกียร์ธรรมดา แอร์มีลม สีสันตามกาลเวลา ภาษีปี 68 เอกสารครบ พร้อมขับกลับได้เลยครับ ขายในราคา 49,000 บาท ดูรถกรุงเทพครับ นามวงวาน 30 หรือโรงแรมพงเพชร โทร 080-207-3993 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ